ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอะและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมจะพาเราไปชิมอาหารอร่อยๆกันที่ฉะเชิงเทรากับบ้านโพริเวอร์ไซด์จะมีเมนูเด็ดๆอะไรบ้างนั้น ตามไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้ใครสายกินห้ามพลาดเลยครับเพราะว่าร้านอาหารที่อยากจะแนะนำบรรยากาศดีด้วยอยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับแล้วก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกทานครับกับร้านนี้เลยบ้านโพริเวอร์ไซด์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่ก็บรรยากาศแบบแนวสบายๆนะครับจะมาทาน 2-3 คนหรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะครับบริเวณพื้นที่นี่กว้างขวางเลยที่จอดรถนี่สะดวกสบายมากแล้วก็มีมุมของเด็กๆเอาไว้ให้เล่นด้วยนะครับรวมถึงบริเวณที่นั่งทานอาหารที่แบบว่าอยู่ติดริมแม่น้ำเลยนะครับกับอากาศที่ชิลๆเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีห้องจัดเลี้ยงมีห้องแอร์ไว้บริการฮะเรียกว่าครอบคลุมหมดเลยครับมาเข้าไปดูข้างในฮะ มุมนี้ของที่ร้านเนี่ยเขาจัดเอาไว้ให้แบบสำหรับคนที่มาทานอาหารครับเดินมาแล้วก็มาถ่ายรูปใกล้ชิดดูวิวแม่น้ำบางปะกงฮะ ยังมีคาเฟ่เอาไว้บริการด้วยนะครับเป็นมุมที่แบบว่านั่งชิลๆติดแม่น้ำ นี่เมนูทีเด็ดนะครับที่ร้านเนี่ยแนะนำมาเลยครับอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำเผาจานนี้ฮะปลากระพงทอดน้ำปลานะครับน่าทานมากๆครับแล้วก็นี้เป็นหลนปูอันนี้เป็นอส่วนนะครับเป็นหอยนางรมแล้วก็นี่ทีเด็ดเหมือนกันนะครับแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองครับ อร่อยทุกเมนูครับถูกปากมากๆอย่างเช่นแกงเนี่ยนะฮะซดไปนี่ความเข้มข้นแล้วก็บวกกับไข่ของปูเนี่ยมันกลมกล่อมเข้ากันได้ดีส่วนกุ้งเผาเนี่ยผมชอบเลยนะเขาเผาได้กำลังดีฮะกำลังหอมกลิ่นของถ่านที่เขาเผานะครับแล้วก็มันกุ้งเนื้อกุ้งด้วย อร่อยจริงๆครับ ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับมาเดินย่อยกันหน่อยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมของที่ร้านนะครับเอาไว้ให้คนที่มาทานอาหารได้มาเดินเล่นชิลๆนะครับกับเนี่ยมีสวนมีให้อาหารสัตว์ต่างๆนะฮะแล้วก็มีฟาร์มแกะด้วยครับ จากกรุงเทพนะฮะขับรถสบายๆฮะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว8 ริ้วนะครับกับร้านอาหารนี้บอกเลยว่าอร่อยจริงๆครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ